กลาค่ำห7สิเด้ี๋ยนึงครับใบ14เมิลไม่ยาว79คันเมตร40มาแตกครับใบนี่มาแตก14มิลฟังเสียงครับ

Terima kasih telah <laughs> menonton!